ว่าโอ้โหไม่โดนก็ติดอยู่ในดิฟ10 20 30 40นาคอสมาครับอย่างนี้ใส่ป้อม ใส่คนฉีกเสื้อเป็นเทพมหาตะไพ เข้าหรือออกเข้าหรือออก ช่วยมาหน่อย หลังก็จะตายนะเว้ย ซ้ายได้เรากระโดดซ้ายได้ <laughs> เฮ้ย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  มึงว่าคนอื่นมึงว่าคนอื่น <laughs> มึงว่าคนอื่นดิมึงหายามึงเตรียมดาบมาเลยหายา น้องชายพี่ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับ ทุกวันนี้ จะมีการแข่งขึ้นมานะครับ ก็ได้ไปสอดส่องในการดูแบบไอเทมนักแข่งกันบ้างนะฮะก็อาจจะมีแซมๆมาบ้างนะ เพราะว่าผมก็นั่งดูโปรลีกมันก็ค่อนข้างที่สนุกนะครับ แล้วก็แบบดูพวกไอเทมที่ผมสนใจนะ แต่จริงๆผมลืมไปแล้วด้วยว่าโบะมันออกสายกายภาพได้ด้วยนะครับ พวกดาบแดงอะไรอย่างนี้นั่นแหละฮะ ที่เราได้ไปดูมา จะเป็นเหมือนบุรีรัมย์คานาชิมั้ง แต่เงินใช้เยอะมาก ซึ่งขายรองเท้าทิ้งนะครับ เงินใช้เยอะมาก ซึ่งต้นเกมถึง late game ออกตามปกติเลย แค่ในช่วง late game มากๆ ขายรองเท้าทิ้งและขึ้นดาบแดงนะครับ ในเกมนั้นนะ คือมันมีคนออกการเวทเยอะ ผมก็คิดว่าคานาชิออกดาบแดงมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับมันออกทอยแบบเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเกมนี้ฟอเรนก็น่าจะออกทอยตามปกติของพี่แกนะครับงั้นก็เข้าสูตรเลย ตามสูตรครับ offlane จะมีฝั่งหนึ่งที่โดนปั๊มกับฝั่งหนึ่งที่ลงไปช่วยด้านล่างนะครับ ก็คือเลนกูลำบากนั่นเองเพราะพูดตรงๆ <laughs> แล้วเป็นสายฟาร์มด้วยนะผมก็เอามาฟาร์มนะครับแต่ว่าฟาร์มไม่เก่งผมก็เลยเอามา offlane แม่งเลยนะครับผลิต เก็บไปปูนี่ก็ได้1 stack นะครับ นี่ถ้าจังหวะท่าเซียนของฟอร์เรนนะครับ แทงมาแล้วก็ วางเข้ามา skill หนึ่งใส่เราก็หลบอยู่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าทาจิไปไหนนะหายจาก map ไปเลยครับ นี่ปิดได้นะนี่ เอาอย่างนี้เข้าฟ้าได้เลยครับ ตี Dark Slayer ไปแล้วฝั่งตรงข้าม เข้าให้มิดครับจังหวะนี้ เวทให้ยับเข้าให้มิด แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เข้ามาฟ้าฝั่งเรานะครับ เหมือนจะเขาจะมาเติมจืบ ดึงหลังหน่อยครับ ดึงหลังเลยครับผลักหนึ่งที ดึงหลังทีครับ แล้วตอนนี้เสียเรื่องประมาณนึงแต่ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก รอผัก เอาตายเอาผักอันนี้เลยแล้วกัน โอ้แบบนี้ได้หมดครับ มันกันไปนะตรงนี้ไม่ได้เล่น Bolt Baron มาโบะบารอนมาค่อนข้างนานนะครับ โดน nerf ทีเดียวผู้ที่โดน nerf ตัวไหนไม่เก่งมากๆนะโดน nerf ทีเดียวไปหวัดหมดนะครับคนไม่ค่อยเล่นแต่ในการแข่งเยอะมากนะแต่เป็นตำแหน่งป่านะครับ เท่าที่ดูมาหลายวันเลยโอ้โหโบป่าเยอะมาก เงินน้อยเลยวะ ไม่ได้อยู่เลเลยครับเงินน้อยเลยสี่นะ
I once made a promise to the Imperial Court, even in distant lands.
ระวังเข้าไว้ครับฟอเรนไม่งั้น ไม่ใช่ของอร่อยสำหรับเราต่อไปครับถ้าช่วงแรกมามันใช้ได้คือโหดเลยเจอตัวอะไรก็ได้นะครับโบ แต่หลังๆนี่ไม่ได้ฮะ ต้องดาบกันหน่อย รองเท้าตีไว้ครับ แต่ว่าเราจะขึ้น ผมจะขึ้น เป็นขั้น3ก่อนนะครับโลกิเคิร์ส แล้วแต่คนชอบจะขึ้นวอลบูสก่อนก็ได้ ฝากตีอันนั้นเอาไปถึงระยะแบบนี้สวน ไปถึงระยะแบบนี้สวน แต่ก็ยังตามไม่ได้ครับเสีย flicker ไปสำหรับฟลอเรนติโน แบบแดงหายครับ พอมันว่างก็ หาพวก creep ตีก็ได้นะ
The hearts of the people are united. The four seas.
ขอตัวหนึ่งแล้วกัน ลอริออน อีกตัวได้ไหม เคลียร์เลยพี่กูไปละ ไปสวยฝั่งเราดีกว่าครับ อย่างนี้ฟลอเรนติโนก็จะกลับมี ulti เพื่อสู้กับเราอีกครั้งนะครับ ulti พี่แกไม่ค่อยนานของเราไม่นานกว่าเยอะ <laughs> ถ้าเทียบกันใน patch นี้นะเพิ่มมา10วิมึงน่าเกลียดเกิน เอาให้หมดครับตรงนี้ก็ เป็นการฟาร์มที่ดีเลเวลสลับป่ามันก็จะได้เยอะด้วยนะ แต่พวกเอาฟอสไบค์มามันจะได้เลเวลเยอะด้วยนะครับ ผม7ไปแล้วนะฟอร์เรนยัง6อยู่เลยครับ ห่างกันเลเวล1ดูจากหลอดแล้ว7แล้วครับผมก็จะ8แล้ว วาดโอ้โหไม่โดนก็ติดอยู่ในลิฟต์10 20 30 40นาคอสมาครับอย่างนี้ใส่ป้อม ใส่คนฉีกเสื้อเป็นเทพมหาตะไพ แมวแดงผมไปครับ ตีแดงครับ นี่เก็บไปตี tower นี่เดี๋ยวรอคลิปใหม่มาทาจิขึ้นมาด้านบนครับ เดี๋ยวป้อมให้แตกเลย ตีใกล้หน่อยใกล้ๆตีไวกว่านะครับ แล้วก็ไปได้แล้วก็ไป เอ๊ะเหมือนจะมีคลิปด้านล่างให้ฟาร์มนะครับ แต่ว่ากลางดีกว่า ต่อเล็กน้อยครับ อยู่ทุกที่ที่อนาคตตอนนี้ เรียกได้ว่ากูยังไม่ทำอะไรเลย แต่อย่าไว้วางใจครับเกม MOBA มันพลิกได้ตลอดผมพูดตรงๆ <laughs> พลาดทีเดียวไม่ต้องไปเลยครับ เกมนำจากไกลเกมนำกลายเป็นเกมตาม ชิบหายแล้ว จี๊ดนี่ไต่มา กูจะตายแล้วเนี่ย โอเค ตามต่อไปครับ หลังๆที่โดน nerf มาไม่กล้าวัดกับฟอร์เรนเลย ได้ดาบแซดมาชิ้นแรกครับ อันนี้ผม แท็กเฉยๆนะ เมาด้วยครับมันก็ไม่ได้รบกวนเท่าไหร่ โอ้โหจะซีด้วยโหดมากครับ very good bro ว่าทำไมมันโหดแปลกๆ606แล้วอะนาคอส ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ให้บัฟแดงด้วย หลบครับ ฟาร์มให้หมดนะ เราผลิตไปแล้วถ้าได้เปรียบก็ฟาร์มให้หมดเลยนะครับหลุม จืบจืบ พลังแฝงโล่เด้งทำงานนะครับแล้วเหมือนจะยกแต่ยกไม่โดนอย่างนี้ก็ถอยเลยครับ เอ้ยว้าวว้าวว้าวฟาริว้าวฟาริว้าว ใส่กันแล้วตัวนี้ เข้าหรือออกเข้าหรือออก ช่วยช่วยช่วยมาหน่อย หลังก็จะตายนะเว้ย ซ้ายได้เรากระโดดซ้ายได้ <laughs> แม่ อะไรที่มันคาบขือได้คาบเลยเนี่ย หายาคือโอ้โหมึงก็อติพืชบ่อยกูเห็นน่ะ
Super creep ถูกส่งออก
อันนี้หลับไม่ดีโทษปีโทษกองของแท้ โอเคครับ ได้สแต็กหมดนะตอนนี้ผม16ได้นี่ นะครับ เอ้ยโอ้โหสายตาภาพห่าง19แล้วตอนนี้นี่20เฮ้ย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  มึงว่าคนอื่นมึงว่าคนอื่น <laughs> มึงว่าคนอื่นดิมึงหายามึงเตรียมด่ามาเลยหายา น้องชายพี่ เออ <laughs> มึงด่ามาเลย ได้อะ อุ้ย เป็นเมตาที่แรงนะ ไอ้ตัวเนี่ยในการแข่งนี่ก็ปวดหัวกันมากมายนะไม่ปาดทีนี่โคตรแรงเลยครับ ผมขวาได้ครับป้อมกลางกำลังจะมาต่อถ้าเอาความได้เปรียบได้ก็เข้าป้อมกลางนะครับ แต่มันจบไม่ได้นะกำลังจะเกิดหมดแล้วนะครับถ้าเอาจริงก็ป้อมกลางอะได้ ถอยเลยครับ อุ้ยยัดอย่างนี้สวน ยัดแบบนี้สวนน่ะอีแมงวันหัวชมพู ลุยเจียได้กล่าวไว้อีแมลงวันหัวชมพู เสียพิกเกอร์กัน กระหน่ำเมื่อตอนนี้แต่จะได้แลกอีกหนึ่งตัว หมดแล้วตอนนี้ หมดแล้วเด้อหมดแล้วเด้อ จะไฟแต่ละทีก็ต้องโอ้โห กด ulti ให้ดีเลยนะครับ บางทีกด ulti หนีโดนล่อ skill ก็หมดแล้วนะ ต้องรอ fight ใหม่นี่ค่อนข้างนานเลยครับ มาเอาเวลา ผาก ครึ่งหลอด แปะ เออ เออเออเออนี่อ่ะเออเออ มึงตาย เฮ้ยโอ้โหเพื่อนไม่มาโอ้โหเยอะแล้วเพื่อน ไปซะไกลเลย แย่เลย แต่สวยแล้ว2-2ไม่ได้อยู่เว้ย ว่า2-2เล่นกับขืนไม่ได้อยู่เว้ย
เย็นเราชนะได้นะ
มันมาเยอะเกินเมื่อกี้ ไปตูด แค่อันติกระโดดออกไปก็ไม่มีใครกล้าตามนะครับดอเรียรีให้อีก ไอคอมโบเวตอะไร แต่ถือว่าเราแพ้ <coughs> ถือว่าเราแพ้ตัวของ ทาจิมากเลยนะครับ ที่เอามาในวันนี้
Punish ยังไม่พร้อม
เย้นี่ตามสูตรเลยนะ d b r i c h e r Force Guard นะครับขึ้นมาก่อนแล้วอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นในตัวของ เกาะ เจาะเกาะใหญ่ไปเลย Staff of No นะครับนี่ปึ๊บคราวนี้เดี๋ยวรอฟาร์มไปเรื่อยผมจะขายรองเท้าทิ้งนะฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาตัดพอเพื่อน
ขอโทษด้วย
ผมจะมีฉีกเสื้อออกได้ไง แล้วปล่อยดาร์กแล้วด้วยด้านบน คือตัดไปก่อนเดี๋ยวหมาใหญ่มาเราค่อยเล่นไหมมังกรใหญ่อะ เสียไปแล้วหนึ่งคนนี่สิ ตัวโกงเหมือนกันอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวของ โลไลออนเก่งนะครับแพทนี้ติว่าว เอ้ยไม่ได้เข้าสุดเพื่อน ต้องนวดก่อนว่ะจริง พลาดเลยว่ะ14 นาทีครับก็ standby เรียบร้อยผมย้ายไปที่ด้านล่างนะครับก็เกิดด้านบน
ยังไม่เกิด
นี่แล้วก็รอขายรองเท้าเลยครับปึ๊บเปลี่ยนเป็นดาบแดงเอาล่ะคราวนี้ออกทอยยังมีตัวที่แรงตัวกายภาพมาเสริมทัพนะครับในตัวของดาบแดงนี่เอง เฮ้ยพอแล้วเพื่อน โอ้ยได้ไป2โอ้ชิบหายแล้ว
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ตายตอนไหนก็ได้ ตายก่อนไม่ดีเลย เกมนำมาทั้งเกมอะ อย่างนี้สิชี้หายอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเพื่อนเอาดีๆเอาดีๆอันนี้แหลกหรืออะไรอ๋อลอกหนึ่งล่อ จะให้กูบวก <laughs> หนึ่งล่อจะให้กูบวกเลยทาจิ ทำให้แบบเดินหลุด มึงคิดว่ากูเป็นเด็กเหรอวะ มึงคิดว่ากูเป็นเด็ก น้อยเหรอมึงล่อกูมึงคิดว่ากูเป็นเด็กน้อยเหรอวะ ผมแม่งตีแล้วด้วยไฮเตะก่อรถครับ เพื่อนมาตีแล้วนะ เรียบร้อย แม่เสียก๊อตไปครับ
เคลียร์เลนก่อน
ใช่เอาไงดีคือตอนแรกก็กำลังจะดีนะครับแต่ก็ต้องมาหาแก้กันอ่ะคราวนี้มันก็จะมีการพลาดแบบนี้นะครับช่วงที่14-15 ที พลาดตายกัน คนเรามันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับเรื่องปกติ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่14เมื่อไหร่ผมจะเริ่มแบบกู save ละจริง14กูซีกูแบบ save เลย เคลียร์ม่วงก่อนได้ก่อนก็ได้นะครับก็ว่ากันไป อีกนิดนึงเราก็ได้ระดับแดงแล้ว
And I can devote my life to serving the country. Creating a prosperous sea. Taking the lead for the world.
ถอย
โว้
เคลียร์เลนก่อน
For the world. Acting with integrity. Taking the lead for the world. Taking the lead for the
จะเหลืองปะวะ ดาบแดงมาแล้วอ่ะ
โจมตี
อุ้ย
ฮายาเตะ
ไอ้คิกซี่เฮ้ย มึงเดินผ่านกูอย่างนี้เลยเหรอโอ้
Defeated.
โหวัฒนธรรมมึงแน่วแน่เกิน มึงจะมีไปเอานาคอสไม่เอากูเลย เกินว่ะ เชี่ย
Tower has been destroyed.
เหลือง <laughs> โอ้ยตายแล้วอ่ะกูเพิ่งได้ดาบแดงเองเพื่อน
กำลังรอเกิด
มันไม่เหมือนในการแข่งเลยวะกูยังไม่ได้ใช้มันเลยอ่ะกูจะใช้ได้แป๊บเดียวเองอ่ะมันก็แรงอ่ะ
ถูกโจมตี
กูยังใช้ไม่เต็มสูตรเลย3 2 1กูมาละตาย
Whatever is thought of
โจมตี
ปั๊บ มันมีคนค้ำหน้าเลยในตอนนี้คนค้ำหน้ามาแล้วแต่ damage ตายหมดแล้ว damage ตายหมดแล้ว โอ้ โอ้ฟอร์เรนแบนยังไม่ได้เข้า fight เลยโอ้โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตาย แช่
Tower has been destroyed.
พักครับกินน้ำกินลงกินน้ำ ก็ ผมเล่นครั้งเดียวนะครับเล่นครั้งเดียวพอละเอามารีวิวก็พอมันก็บางคนอาจจะลืมแล้วผมก็ลืมไปแล้วว่ามันออกได้นะดาบแดงแต่วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับถ้ามีไอเทมไหนที่ผมสนใจ จะเอามาเล่นเลยนะครับ เล่นครั้งเดียวพอไม่เอาอะไรมากนะฮะ
Wishing for eternal.
แพ้คือแพ้พลาดคือพลาดกูไม่ได้ซ้ำนะครับผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า จะได้แล้วแต่เงินใช้เยอะมากนะฟาร์มแบบหูดับตับแลบนะครับ